เพื่อไทยทำงานเป็นทีมไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง
คุยแล้วครับ
คุยกับใครอาจารย์พอบอกได้ไหมคะ
ครับ ก็แจ้งมาว่ากันแจ้ง2-3 วันได้แล้ว
ที่เขาไปพรรคประชาชนเนี่ยมันก็มีคนถามว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ไม่ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เชิญแคนดิเดตไปเมื่อวานไม่เกี่ยวกันนะก็คนละเรื่องกันนี่นะเพราะ
อาจารย์พร้อมแค่ไหนอะคะ
เมื่อรับเข้าไปก็ต้องพร้อมจะเป็นผมหรือใครก็แล้วแต่นะคนเพื่อไทยเนี่ยรับรองคุณภาพว่าเชื่อได้ว่าสามารถที่จะนำบ้านเมืองไปให้อยู่ในความเจริญและความเรียบร้อยได้เพื่อไทยเนี่ยเขาทำงานเป็นทีมนะมีอะไรเขาคุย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 กันไม่ใช่ว่าคนใดคนหนึ่งว่าเลือกมาแล้วจะต้องไปคิดอะไรเองคนเดียวผมไม่ห่วงเลยเพื่อไทยมีคนเก่งๆเยอะครับ
อาจารย์ไม่กังวลอะไรใช่ไหมคะ
ไม่เลยครับไม่เลย
ก่อนหน้านี้อาจารย์เคยพูดไว้ว่าเอ้ยถ้าให้อาจารย์เป็นเนี่ยอาจารย์ก็จะต้องมีอำนาจเต็มในการบริหารงานวันนี้ยังคิดแบบนั้นไหมคะอาจารย์
อ๋อถ้าให้ไปนั่งจริงๆมันก็ต้องอย่างนั้นนะครับให้ไปเป็นแล้วไม่มีอำนาจในการบริหารงานมันก็กลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราอยากจะทำมันก็ไม่ประสบความสำเร็จก็ความจริง4 เดือนมันก็พอจะเห็นแล้วนะครับว่าอะไรมันจะเป็นอะไรยังไงแค่ไหนแต่ว่าหน้าที่ในการที่ว่าให้เวลาแล้วจะยุบสภาตอนนั้นเป็นเรื่องที่เขาต้องตัดสินใจเราก็ไม่ว่าอะไรกันถ้าเขาคิดว่าเขาจะใช้ประโยชน์จากตรงนี้แต่ว่าคงจะไม่ใช่ว่า4 เดือนแล้วจะต้องให้เห็นโอ้โหประเทศนี่นะรุ่งเรืองไปสุดๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับก็แล้วแต่เขามันคนละพรรคกันเขาจะว่ายังไงก็ว่าเขาก็ใช้อำนาจตามของเขาไปเลยฮะ